สวัสดีจ้า แอมมี่พาแซ่บวันนี้พามากินข้าว กินข้าวเช้าตอนสายๆทุกคน เกือบจะเที่ยงแล้วค่ะ ลาบปลาจ้าวันนี้ แซ่บ พริกแห้งทอด หอม